สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม วันนี้จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ของเซียนหนองคาย เข้าตรงๆเข้าตัวเน้นพร้อม เซียนหนองคายบนล่างวิ่งสามกับสี่เน้นที่สามเข่าสาม สี่กับเข่าพี่น้องเลขวิ่งสี่กับเข่า เอาให้เบิ่ง ลาวพัฒนานี่ออกก่อนกัน เลขบนออกสามสี่สี่เลขล่างออก เก้าสามพี่น้องออกเก้าสาม บนออกสามสี่สี่ล่างออกเก้าสาม ของเซียนหนองคายเลขวิ่งเขามาทั้งบนทั้งล่าง สามกับสี่สามลงล่างสี่อยู่บน ส่วนจับคู่ ก็เข้าตัวเน้นพร้อมพี่น้อง เก้าสามเข้าตรงตรง เก้าสามเข้าตรงๆแล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อมพี่น้องเฮาโศกหมันกับเซียนหนองคายบ่น้อ เอฟ ซี ถ่าเนาะพี่น้อง รอแตะเซียนหนองคาย เลขวิ่งลูดมาทั้งบนทั้งล่างส่วนจับคู่เข้าตรงๆ เอามาตามกันต่อ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกหกลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันจันทร์ จันทร์ยี่สิบเอ็ด สิงหา หกหก ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิ่นบนล่าง เจ็ด แปด เก้า เลขประกบ สี่ ห้า บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด
มันสินอนหลับบ่ มันก็สวัสดี
สี่ บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้า บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้า จับคู่ จับคู่บนล่าง เก้าสี่ เก้าห้า แปดสี่ แปดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ส่วนตัวเน้น เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เน้นสองคู บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งลูด สี่กับห้าเน้นก็เน้นติดสี่ติดห้า พันในใส่อัน เทียบซี่คิดว่าบ่รู้ว่าของไผ อาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผมแนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคายวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาสองห้าหกหก ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างเจ็ดแปดเก้าเลขประกบกะ สี่ห้า วิ่งลูดบนล่างสี่กับห้า จับคู่เก้าสี่เก้าห้า แปดสี่แปดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ส่วนตัวเน้นก็เจ็ดสี่เจ็ดห้า ก็จะเริ่มไปกลับเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวน้ำ คืองวดที่แล้วนี่มันก็เข้าตัวตรงอยู่เนาะพี่น้อง เลขวิ่งลูดก็มาทั้งสามทั้งสี่ ส่วนจับคู่ก็เข้ามันก็เข้าตรงๆอยู่ มันก็บ่แน่บ่นอนบางเทียมันก็เข้าตัวกลับเนาะบางเทียบางงวดก็เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องกลับตัวน้ำกันไว้ กันพลาดเนาะพี่น้องเฮากันหงายเงือบ
หัวอะไรหัวอะไร
เอาแคปหน้าจอครับผม ขอบุญขอบคุณเซียนหนองคายหลายที่แบ่งปันแนวทาง แรกสองทุ่มเคืองคอยสุขโชคมันหมานเรื่อยๆแห่งสุผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม